สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแอปใหม่นะครับ เป็นแอปสร้างรายได้จากการอ่านข่าวแล้วก็ดูคลิปนะครับ แล้วก็ชวนเพื่อนมาอ่านข่าว ก็จะได้เงินแล้วก็การแลกเงินนะครับ ในนี้มันจะมีให้แลกผ่าน 2 ช่องทางนะครับ คือพร้อมเพย์แล้วก็ PayPal ขั้นต่ำคือ 10 บาทก็แลกได้แล้วนะครับ มีครบ 10,000 เหรียญเนี่ยแลกได้ 10 บาทเลยนะครับ เนี่ยมีตั้งแต่ 10 บาทถึง 1,000 นะครับลองมาเล่นกัน เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ ไว้ใต้คลิปนะครับ กดดาวน์โหลดได้เลย แล้วก็มันก็จะมีให้เราไปที่หน้างานนะครับ เนี่ยมันจะมีเมนูงาน แล้วก็ทำภารกิจต่างๆนะครับ แล้วก็กดรับรางวัล มีให้เช็คอิน มีให้เชิญเพื่อนต่อด้วยนะครับ แล้วก็ดูรายละเอียดได้นะครับ ว่าเราได้เหรียญเท่าไหร่ แล้วก็มีให้แลกเหรียญข้างบนนะครับ ส่วนการดูข่าวนะครับ ก็ให้มาหน้าแรกแล้วก็กดดูข่าวนะครับ มันก็จะมีให้เราเลื่อนๆเนี่ยนะครับ มุมขวามันจะมีให้หมุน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  พอหมุนครบนะครับ ครบรอบเนี่ยมันก็จะขึ้นให้เรากดรับเหรียญ แล้วก็เหรียญที่ได้นะครับ ก็จะเป็นการสุ่ม สะสมเหรียญตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ชวนเพื่อนมาสมัครนะครับ แล้วก็สอนเพื่อนด้วยนะครับว่าให้มาอ่านข่าวแบบนี้ยังไงนะครับ หรือง่ายที่สุดก็คือส่งคลิปนี้ให้ดูเลยนะครับ แล้วก็ให้ใส่ลิงก์เรานะครับ ในการเชิญเพื่อนดาวน์โหลดนะครับ เนี่ยกดรับได้อีกแล้ว32 เหรียญนะครับ กดย้อนกลับไปนะครับ รายละเอียดจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงเมนูฉันแล้วก็งานนะครับ แล้วก็มีวิดีโอให้ดูด้วยนะครับเนี่ยกดดูวิดีโอได้นะครับ ดูวิดีโอก็ได้เหรียญเหมือนกันนะครับ โอเค ลิงก์สมัครนะครับ ผมใส่ไว้ข้างใต้คลิป แล้วก็ใครอยากเข้ากลุ่มสอนงานใน Facebook นะครับ สอนสร้างรายได้แล้วก็สอนถอนเงินนะครับ เดี๋ยวผมส่งลิงก์เอาไว้ให้ด้วยใต้คลิปแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันในกลุ่มนะครับ สวัสดีครับ